สวัสดีครับ น้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ BMAT Section 1 นะครับ Problem Solving Skills วันนี้อาจารย์จะพาพวกเราไปรู้จักกับโจทย์ลักษณะที่ต้องใช้ความรู้ทางด้านฟิสิกส์นะครับ เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา ตัวอย่างที่จะใช้นะครับก็จะประกอบด้วย 1 นะครับ ระยะทาง 2 เวลา 3 อัตราเร็วนะครับ 4 ปริมาตร แล้วก็ 5 ก็คือปริมาตรต่อเวลา หรือที่เราเรียกว่าอัตราการไหลนั่นเองนะครับ เราไปดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ตัวอย่างอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างของปี 2017 นะครับ ข้อ 25 เขาบอกว่ามีรถบัสอยู่คันหนึ่งนะครับ ขับระหว่างเมือง 2 เมือง เพราะฉะนั้นเราก็วาดเมืองเลยอันนี้เป็นเมือง R เนาะ Ressler คือเมือง R แล้วก็ Soper คือเมือง S เขาบอกว่าอัตราเร็วเฉลี่ยในการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับเท่ากับ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เขาไม่ได้บอกระยะทางมา เพราะฉะนั้นเราสมมุติก่อนว่าเขาเดินทางอย่างเงี้ยนะครับ เป็นระยะยังไงก็ได้นะครับ จะซิกแซกจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงก็ได้ อันนี้ให้เป็นระยะทาง x เมตรx กิโลเมตรนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามีอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ เท่ากับ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คราวนี้เขาบอกว่าเมื่อถึงเวลาที่รถขับจริงๆเนี่ย ปรากฏว่ามันต้องจอดหลายจุดเพิ่มขึ้น แล้วก็ยังต้องออกนอกเส้นทางเนี่ยไปรับคนเพิ่มทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเดินทางจากเรสเลอร์ไปโซเปอร์เนี่ยระยะทางได้เปลี่ยนไปนะครับปื๊ดมาสมมติอ้อมอย่างนี้เลยเนาะนะครับ กลายเป็น x บวก 4 กิโลเมตรนะครับโจทย์บอกไว้ตรงนี้นะครับ The bus will travel นะครับ 4 kilometers further ก็คือเพิ่มอีก 4 กิโลเมตรนะครับ แต่ในเมื่อมันไปได้หลายจุดมากขึ้น มันก็ต้องจอดหลายจุดทำให้นะครับอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันลดลงนะครับโจทย์บอกว่าอัตราเร็วเฉลี่ย will be reduced นี่คือลดลงนะครับ reduced by 3 kilometers per hour เพราะฉะนั้นจากเดิมที่มันเคยวิ่งนะครับ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้ v ใหม่นะครับจะเหลือเพียงแค่ 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะเพราะจาก 30 ลบ 3 ก็เหลือ 27 คราวนี้มันก็มีข้อแม้ไงในเมื่อรถมันขับช้าลงนะครับจอดมากขึ้น เวลาที่เขาจะต้องใช้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น ตอนแรกเขาบอกว่าใช้เวลา t คือเขาไม่ได้บอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่ แต่เราสมมติว่ามันใช้เวลาตัว t t ย่อมาจาก time นะครับ แต่เวลาตอนใหม่เนี่ยเขาบอกว่ามันเพิ่มขึ้น 25% คำว่าเพิ่มขึ้น 25% หมายความว่าถ้าตอนแรกมีอยู่ 1 ก็เพิ่มขึ้นอีก 0.25 หรือถ้าเราบอกว่าตอนแรกมี 100 เราเพิ่มอีก 25 กลายเป็น 125 เพราะฉะนั้น t ใหม่นะครับอาจารย์ก็จะเขียนเนาะ t ใหม่ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.25 อาจารย์เขียนผิด 1.25 t เดิมใช่ไหมครับ ให้ t เดิมเป็น t t ใหม่ก็เป็น 1.25 t คราวนี้ความสัมพันธ์กันระหว่าง 3 ตัวนี้ x t แล้วก็ v เนี่ยนะครับ ถ้าเราอาศัยความรู้พื้นฐานทางฟิสิกส์มา เราจะพบว่าอัตราเร็วเฉลี่ย นะครับจะเท่ากับ ระยะทาง distance นะครับ หารด้วย time ก็คือเวลา เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอเขียนเนาะแบ่งคอลัมน์ออกเป็น2คอลัมน์ นะครับ1นี่คือเก่าเนาะเก่าก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนเส้นทาง ไอ้ฝั่งนี้คือใหม่ก็คือเปลี่ยนเส้นทางแล้วนะครับไอ้ตอนเก่าเนี่ยนะครับเราก็จะได้ v ใช่ไหมครับเท่ากับ x ส่วนด้วย t แล้วเราก็แทนค่า v เป็น30ลงไป30เท่ากับ x ส่วนด้วย t นะครับอาจารย์ขอเขียนให้มันอยู่ในรูปง่ายก็คือเอา t คูณเนาะก็จะได้กลายเป็น x เท่ากับ 30t นะครับให้ไว้เป็นสมการที่1นะครับเก็บไว้ใช้ นะครับคราวนี้พอฝั่งใหม่เนี่ยฝั่งใหม่เขาก็บอกว่ามันก็ต้องเป็น v ใหม่ใช่ไหม นะครับเท่ากับ x ใหม่ นะครับแล้วเราก็หารด้วย เวลาอันใหม่ทุกอย่างเป็นของใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนทุกอย่างหมด คราวนี้ถ้าเราแทนค่าดู v ใหม่ก็คือ27ใช่ไหมครับ x ใหม่ก็คือ x ส่วน4แล้วก็นะครับ t ใหม่ก็จะกลายเป็น 1.25t คราวนี้ก็ย้ายข้างเหมือนเดิมเนาะแต่อาจารย์จะยังไม่คูณสังเกตดูนะครับ อาจารย์จะยังไม่คูณ เพราะมีความหวังว่ามันน่าจะตัดกันได้สักที่หนึ่ง ถ้าเราคูณตอนนี้เสียเวลาเลยใช่ไหมนะครับถ้าอาจารย์คูณ27คูณ 1.25 เนี่ยโอ้โหเสียเวลาเลยมันติดทศนิยมวุ่นวายนะครับเราไม่มีเวลามากขนาดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับอาจารย์จะขอเอา2อันเนี้ยนะครับมาแก้สมการร่วมกัน นะครับโดยเนาะอาจารย์แก้เอาใหม่ให้ t เนี่ยก็จะเท่ากับ x ส่วนด้วย30ใช่ไหมครับและอาจารย์ก็จะเอา t เนาะฟื้นเข้ามานี่แทนค่าเลย นะครับแทนค่าใช้คำว่า substitute เนาะภาษาอังกฤษก็คือแทนค่าลงไปเลย นะครับเพราะฉะนั้น สมการอาจารย์ก็จะกลายเป็นนะครับ27นะครับคูณ 1.25 คูณกับ x ส่วน30จะเท่ากับ x บวก4นะครับตอนอาจารย์ทำจริงๆอาจารย์จะเขียนลัดไปอีกบรรทัดหนึ่งนะวิธีการเนาะทศนิยมเนี่ยเราอย่าไปยุ่งกับมันเยอะเพราะว่ามันเสียเวลาในการคำนวณอาจารย์แปลงทศนิยมตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็น5ส่วน4ถ้าเราทำโจทย์บ่อยๆเนาะเราจะรู้ว่า 1.25 เนี่ยคือ5ส่วน4เพราะนั้นจะได้กลายเป็น27คูณ5ส่วน4คูณ x หารด้วย จะเท่ากับ x บวก4นะครับ คราวนี้เราก็ตัดได้เต็มไปหมดเลยใช่ไหม5ตัดก่อน 5 ตัดนี้ได้ 6 ใช่ไหมครับ คราวนี้อาจารย์ก็ตัดเพิ่มนี่ไงนะครับ เอา 2 ตัดก่อนเนาะ2ตัดอันนี้ได้เอา3ตัดอันนี้ได้ 2 3 ตัดอันนี้ได้ 9 เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนะครับ อาจารย์จะเหลือ 9x ส่วน 8 จะเท่ากับ x บวก 4 ก็คูณไขว้ธรรมดานะครับได้ 9x เท่ากับ 8x บวก 32 เพราะฉะนั้น x ระยะทางก็คือ 32 กิโลเมตรนะครับ แต่ x นี่คือระยะทางไหน เราย้อนกลับขึ้นไปดูข้างบน x นี่คือระยะทางเดิมใช่ไหมเนี่ยครับ x ระยะทางเดิม แต่โจทย์มันไม่ได้ถามระยะทางเดิม โจทย์มันถามว่า the bus will travel on its new route นะครับ ก็คือเปลี่ยนเส้นทางไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเส้นทางไปเป็นเส้นทางใหม่ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะต้องตอบ x บวก4ซึ่ง x คือ 32 x บวก4ก็จะได้ 36 กิโลเมตรนะครับ ก็จะตอบข้อ e เห็นไหมมันมี choice 32 มาหลอกเรา เสียเวลาคิดตั้งนาน สุดท้ายมาพลาดตอนสุดท้ายเพราะอ่านโจทย์ไม่ดีนะครับอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบเนาะ 36 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งของการใช้ฟิสิกส์นะครับ มาใช้ในการแก้ปัญหาข้อสอบ BMAT อย่าลืมนี่คือ BMAT 1 นะ คืออยู่ section 1 นะครับ ไม่ใช่ BMAT 2 ที่มีฟิสิกส์อยู่แล้ว อันนั้นน่ะเข้าใจได้ อันเนี้ยมันไม่มีฟิสิกส์ แต่ว่าถ้าเรารู้ฟิสิกส์เราก็จะสามารถทำข้อสอบข้อนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับคลิปต่อไปครับ กับตัวอย่างโจทย์ลักษณะอื่นๆ ขอบคุณครับ